สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้ Kru P'Ball มาพบกับพวกเราเป็น คลิปที่สี่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่เฉลยห้าข้อแรกของศาสนานะครับมีหลังไมค์ถาม Kru P'Ball ว่าทำไมไม่เฉลยทีละสิบหรือยี่สิบข้อไปเลยเอาตรงๆนะเดี๋ยวนี้เวลาถ้าปล่อยคลิปอะไรเนี่ยเราไปทีเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะถ้าคลิปยาวเกินไปเนี่ย มันมี การศึกษามาละเขาบอกว่าเขาจะไม่ค่อยดูกันดังนั้นเอาละประมาณสักห้านาทีสิบนาทีซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ห้านาทีสิบนาทีแล้วครับมันยาวกว่านั้นแน่นอนนะครับแต่ในห้าข้อนี้ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับอ่ะไม่เสียเวลาไปลุยเลยแล้วกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เอ่อเวลาถามทุกคนก็จะตอบว่าเป็นเรื่องที่อ่านยากอ่านไม่เข้าใจพอเจอคำว่าศาสนาปุ๊บเนี่ย ตายเลยนะเอาจริงๆแล้วเวลาอ่านเรื่องนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นยาขมสำหรับหลายๆคนโดยเฉพาะน้องๆที่มีประสบการณ์ในการลองทำข้อสอบไม่ว่าจะเป็น โอ เน็ต นะฮะหรือเป็นเก้าวิชาสามัญหรือแม้แต่คุณครูบางคนก็แล้วแต่เวลาถ้าได้สอนศาสนาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นยาเบื่อมันเป็นยานอนหลับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้เกิดความ ไม่สนุกอะเวลาเรียนสังคมแต่เอาจริงๆนะ มันมันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่นะครับในเรื่องศาสนาเนี่ยนะตั้งแต่เรื่องของการก่อตั้งศาสนาเองหรือเรื่องราวต่างๆแม้แต่หลักธรรมบางอย่างนะครับลองเปิดใจกว้างๆกับมันแล้วจะพบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ยากเกินไปแต่มาทีนี้ พี่บอลแนะนำอย่างนี้ครับเวลาอ่านเรื่องศาสนาหรือทำข้อสอบเนี่ยศาสนาจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะฮะอย่างแรกก็คือเป็นพระพุทธศาสนาส่วนที่สองคือเป็นศาสนาสากล ในส่วนศาสนาสากลออกน้อยมากก็เฉลี่ยกันเลยฮะพราหมณ์ข้อหนึ่งอิสลามข้อหนึ่งคริสต์ข้อหนึ่งบางปีก็อาจจะโผล่ซิกมาหรือบางปีก็อาจจะเอาศาสนาสากลมาเปรียบเทียบกันนะฮะอาจจะเปรียบเทียบกับศาสนาสากลด้วยกันเองหรืออาจจะเปรียบเทียบเอาอิสลามกับพุทธนะฮะคริสต์กับพุทธก็แล้วแต่นะครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มัน advance หรือยากมากจนเกินไปสมมตินะครับพี่บอลแนะนำอย่างนี้แล้วกันเนื่องด้วยว่าวิชาเนี่ยมันเป็นวิชาที่มันไม่เคยมีใครทำคะแนนเต็มร้อยอยู่แล้วดังนั้นข้อไหนไม่ได้น้องปล่อยมาเลยลูกไม่ต้องไปสนใจนะครับทำได้เท่าที่ทำนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าโอ้ยากยากโคตรโคตรยากจังเลยยากชิปปี้ชิปเลยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เอาข้อที่เราทำได้ก่อนละกันนะครับคราวนี้เรามาโฟกัสเรื่องศาสนาพุทธนะฮะศาสนาพุทธก็จะแบ่งเนื้อหาหลักๆที่จะออกบ่อยๆก็คือเป็นพุทธประวัตินะครับวันสำคัญทางศาสนาพุทธหลักธรรมสำคัญน้องจับให้แม่นเลยนะอริยสัจสี่ขันธ์ห้าไตรลักษณ์นะครับหรืออะไรเอียไตรสิกขาอ่ามรรคแปดอันนี้มาบ่อยมากนะฮะมรรคแปดก็ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเซตคำว่าสัมมาแล้วมันจะแตกแยกย่อยเป็นว่าถ้านายคนนั้นหญิงคนนี้ทำตัวแบบนี้เนี่ยเป็นไปตามหลักสัมมาอะไรน้องลอง ท่องเซตนี้หน่อยแล้วกันนะครับบางอันเราสามารถแปลได้เช่นสัมมาวาจาใช่ไหมวาจาน้องเรียนมาถึงระดับม.ปลายก็ต้องแปลได้แหละวาจาแปลว่าพูดสัมมาอาชีวะอาชีวะก็คือ job นะฮะหรืออาชีพนั่นเองนะอันนี้ก็ทำอะไรที่มันอลองดูแล้วกันนะครับมันก็ไม่น่ายากเกินไปอ่ะวันนี้เรามาประเดิมห้าข้อแรกกันก่อนแล้วกันนะครับโดยการที่เดี๋ยวเรามาดูนะในแต่ละข้อเนี่ยมันมีเนื้อหาหรืออะไรที่น่าสนใจนะครับเป็นความรู้เสริมกันไปในแต่ละช้อยส์กันนะครับข้อที่หนึ่งครับน้องดูตามโจทย์เลยนะเขาถามว่าในพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาใครคือผู้นำในการทำพิธีเวลาเจอโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาต้องการเช็คว่าน้องทราบหรือไม่ว่าพิธีดังกล่าวเนี่ยเป็นของศาสนาอะไรนะครับพอเราเห็นคำว่าพระราชพิธีปั๊บเนี่ยน้องอย่าคิดว่าเป็นของพุทธ โดยเสมอไปนะครับเนื่องจากว่าราชสำนักไทยเราเนี่ยได้รับอิทธิพลทั้งจากพุทธและพราหมณ์มาผสมกันในพระราชพิธีหลายอย่างมากจริงอยู่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะเห็นพระราชพิธีหลายพระราชพิธีที่มีการ นิมนต์พระเถระมานั่ง นะครับและทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าในราชสำนักรวมถึงการดำเนินชีวิตคนไทยเนี่ยได้รับคติเรื่องของพราหมณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับก็มีการอัญเชิญพระผู้เป็นเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์นะฮะซึ่งถือว่าเป็นเทพสูงสุดตามความเชื่อที่เรียกว่าตรีมูรติใช่ไหมฮะก็คือพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมเนี่ยลงมาเป็นองค์ประธานในการทำพิธีในขณะเดียวกันพิธีทางพุทธก็ประสานไปด้วยนะครับเอาล่ะคราวนี้เรามาดูรากเหง้าของสิ่งนี้เวลาเราพูดถึงคำว่าถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเนี่ยคิดง่ายๆฮะก็คือการดื่มน้ำสาบานของข้าราชการนะครับก็พิธีเนี้ยไม่ได้เป็นพิธีพุทธตอบเลยนะเป็นพิธีทางพราหมณ์ข้อนี้ตอบข้อที่สามครับเป็นพิธีทางพราหมณ์ นะครับเป็นพิธีทางพราหมณ์นะ คราวนี้พี่บอลเสริมนิดนึงนะครับว่าเวลาเราพูดถึงคำว่าพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยกษัตริย์ท่านจะไม่ร่วมดื่มด้วย แต่ในข้อสอบโอเน็ตปีไหนสักปีเนี่ยเก่าละเคยถามว่าพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่ร่วมดื่มน้ำสาบานกับข้าราชการคือใคร นะครับอันนี้ตอบไปเลยว่าเป็นรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่รัชกาลที่สี่จะเสด็จเป็นองค์ประธานและร่วมดื่มน้ำสาบานและในพิธีดังกล่าวเนี่ยพราหมณ์ก็จะมีหน้าที่ในการถ้าถ้าพี่บอลจำภาพไม่ผิดนะก็จะเป็นเหมือนเป็นเป็นอ่างน้ำมนต์ขนาดใหญ่และมีการเอาศาสตราวุธหอกดาบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาจุ่มลงไปพูดง่ายๆว่าถ้าข้าราชการหรือคนทำงานเนี่ยทำกระทำผิดบาปคอร์รัปชันบ้านเมืองก็ขอให้คมหอกคมดาบเนี่ยเข้ามาเป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับแล้วก็จะมีการอัญเชิญเทพซึ่งเวลาถ้าอัญเชิญเทพปั๊บเนี่ยอย่าลืมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพราหมณ์ฮินดูทันทีนะครับเพราะศาสนาพุทธจะมีความเชื่อโดยพื้นฐานว่าไม่มีพระผู้เป็นเจ้าแต่เชื่อเรื่องเทวดานะครับศาสนาพุทธมีเชื่อเรื่องเทวดาแต่ไม่เชื่อว่าการกระทำมนุษย์โดนลิขิตโดยพระผู้เป็นเจ้าดังนั้นศาสนาพุทธจึงเป็นอเทวนิยมซึ่งแตกต่างจากศาสนาอื่นๆเช่นคริสต์อิสลามและพราหมณ์ฮินดูซึ่งเป็นเทวนิยมหรือการมีพระเจ้าเป็น สิ่งเคารพสูงสุดนะครับอย่างของคริสต์จะมีพระยะโฮวา ส่วนศาสนาอิสลามก็จะเป็นพระอัลเลาะห์นะครับส่วนพราหมณ์ฮินดูจะมีเทพเจ้าหลายองค์ดังนั้นพี่บอลเสริมตัวนี้เป็นนิดหนึ่งนะครับศาสนาใดก็ตามที่มีการนับถือพระผู้เป็นเจ้า นะครับก็จะมีการแบ่งออกไปอยู่สองแบบถ้านับถือพระเจ้าสูงสุดเพียงองค์เดียวเราเรียกว่าเอกเทวนิยมก็อย่างเช่นคริสต์อิสลามแต่ในกรณีของพราหมณ์เนี่ยมีการนับถือเทพเจ้าหลายพระองค์ใช่ไหมฮะเราก็จะเรียกว่าเป็นพหุเทวนิยมนะครับส่วนศาสนาพุทธไม่มีการนับถือพระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะเชื่อว่าชีวิตลิขิตด้วยตนเองนะครับก็จะเป็นอเทวนิยมนะครับข้อนี้ตอบข้อที่สามนะครับถ้าเกิดใครไม่ฟังเอ้ยโทษทีใครฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังที่พี่บอลพูดนะครับอีกทีหนึ่งเนาะโอเคนะครับต่อไปข้อที่สองครับเขาถามเรื่องศาสนาคริสต์ครับเราเรามาดูนะครับศาสนาคริสต์เนี่ยอย่าลืมนะ พื้นฐานสำคัญที่สุดพระเจ้ากับศาสดาของศาสนาคริสต์ชื่ออะไรพระนามอะไร อย่างพระเจ้าก็จะเป็นพระยะโฮวาอย่าจำสับสนนะครับพระเยซูเป็นศาสดาพี่ให้ทริคนี้ศาสดาคือบุคคลที่มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์เคยมีชีวิตอยู่จริงๆนะครับพระพุทธเจ้านบีมูฮัมหมัด พระเยซูนะครับ หรือคุรุของศาสนาซิกเนี่ยก็จะถือว่าเป็นศาสดาก็คือเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการเผยแพร่คำสอนหรือเป็นผู้ก่อตั้งศาสนาดูศาสนาคริสต์นะครับศาสนาคริสต์เนี่ย เขาบอกว่าถูกต้องที่สุดเวลาเจอโจทย์แบบนี้นี่คือเช็คความท้าทายทั้งสี่ข้อเลยเนาะดูข้อหนึ่งนะครับนิกายออร์โธดอกซ์เป็นนิกายเก่าแก่ที่สุดผิดตรงคำว่าเก่าแก่ที่สุดครับในบรรดาศาสนาคริสต์ทั้งหมดนิกายที่เกิดขึ้นก่อนและมีคนนับถือเยอะที่สุดในโลกนั่นคือนิกายโรมันคาทอลิก นะครับไม่ใช่ออร์โธดอกซ์นะครับโรมันคาทอลิกตรงนี้ต้องแก้ไขนะครับเป็นโรมันคาทอลิก ส่วนอันที่สองครับนิกายโรมันคาทอลิกอนุญาตให้พระชั้นผู้น้อยแต่งงานได้นี่ก็ผิดตรงแต่งงานได้ครับ นักบวชในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับเมื่อได้บวชเป็นบาทหลวงแล้วจะไม่แต่งงานนะครับต้องถือเพศพรหมจรรย์ตลอดนะครับส่วนข้อที่สามครับนิกายโปรเตสแตนต์เชื่อว่าทุกคนสามารถติดต่อกับพระเจ้าได้โดยตรงข้อนี้เป็นข้อที่ถูกต้องครับศาสนานิกายโทษทีฮะศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์เป็นศาสนาคริสต์ที่เชื่อว่าทุกคนติดต่อพระเจ้าได้โดยตรงนะครับเขาเขาไม่มีนักบวชนะครับและการรับศีลเนี่ยจะมีการรับเพียงแค่สองศีลเท่านั้นนะทบทวนอีกทีนึงเวลาพูดถึงคำว่าศีลในศาสนาคริสต์จะแปลว่าพิธีกรรม ซึ่งถ้า full option ครบเลยเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดศีลด้วยกันเริ่มตั้งแต่เกิดจนตายก็คือศีลจุ่มนะครับหรือศีลล้างบาปนะ ก็แล้วก็ยาวมาจนถึงศีลเจิมคนไข้ครั้งสุดท้ายนะครับอาจจะเป็นศีลมีอะไรอ่ะลองทบทวนนะศีลก็จะมีศีลจุ่มใช่ไหมฮะศีลกำลังศีลมหาสนิทศีลบวชศีลแต่งงานศีลอะไรอ่ะแล้วก็ศีลเจิมครั้งสุดท้ายใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเซตใหญ่ๆแต่ในกรณีโปรเตสแตนต์ซึ่งคำนี้เนี่ยพี่บอลเสริมนิดนึงนะครับโปรเตสแตนต์มาจากว่า protest ก็แปลว่าคัดค้านศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์เกิดขึ้นเนื่องจากว่าไม่พอใจ การทำงานของคริสตจักรโรมันคาทอลิกนะครับซึ่งคนที่มีบทบาทสำคัญก็คือนักบวชเยอรมันที่ชื่อว่ามาร์ตินลูเทอร์แกคัดค้านเรื่องการขายใบไถ่บาปและขณะเดียวกันแกก็คิดว่าเราควรต้องมีการแปลพระคัมภีร์ไบเบิลออกเป็นภาษาท้องถิ่นเพราะสมัยก่อนพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยเป็นการผูกขาดในการใช้ภาษาละตินนะครับดังนั้นโปรเตสแตนต์บอกจากนี้ไปเนี่ยฉันก็จะคัดค้านแล้วก็ขอทำเพียงแค่สองศีลเท่านั้นนั่นก็คือศีลจุ่มนะครับซึ่งเป็นศีลสำหรับชาวคริสต์เริ่มแรกเลยและอีกอันหนึ่งก็คือศีลมหาสนิท นะครับศีลมหาสนิทเนี่ย ก็คือเป็นศีลที่ระลึกถึงวันวันอะไรของพระเยซูฮะเป็นวันที่ระลึกถึงเป็นพระกยาหารมื้อสุดท้ายใช่ไหมครับเป็น The Last Supper นะครับตรงนี้จะรับสองศีลเท่านั้นเองอ่ะข้อนี้ตอบข้อที่สามนะครับส่วนข้อที่สี่ครับนิกายโรมันออโทแล้วก็โปรเตสแตนต์เนี่ยต่างเคารพพระแม่เยพระมารดาพระเยซูว่าเป็นแม่พระนิกายที่ไม่เอาเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เอาเรื่องแม่พระไม่เอาเรื่อง saint อะไรเลยเนี่ยก็คือโปรเตสแตนต์ข้อนี้ผิดตรงโปรเตสแตนต์ครับเพราะโปรเตสแตนต์จะเชื่อเรื่องเกี่ยวกับ กับการกระทำของมนุษย์เองเนาะแต่เรื่องแม่พระเอ่ยเรื่องไฟชำระเรื่อง saint เรื่องนักบุญเนี่ยจะปรากฏอยู่ในโรมันคาทอลิกกับออร์โธดอกซ์เป็นหลักนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่สามส่วนข้อที่สามครับนายโอ๊ตดูแลพ่อแม่ด้วยความรักและเคารพตลอดจนให้ความช่วยเหลือพี่น้องโดยตลอดการกระทำของนายโอ๊ตสอดรับกับพุทธจริยาในข้อใด ข้อนี้จริงๆไม่ยากน้องเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นละ นะอันนี้พี่บอลก็จำได้ว่าเรียนมาตั้งแต่สมัยตะอ่อนตะอ่อนละนะครับพุทธจริยามีสามอย่างก็คือพุทธัตถจริยายาตัถจริยาแล้วก็โลกัตถจริยาข้อที่สามตั้งมาเพื่อหลอกชาวบ้านเลยครับตัดทิ้งเลยครับอย่าตอบข้อนี้เป็นอันขาดไม่มีครับอันนี้เป็นการมโนขึ้นมาเป็นช้อยส์นะครับเอาละลองดูนะลองสมมติว่าน้องเกิดไม่รู้อะไรเลยนะลองลองเดาเอา โอ๊ตดูแลพ่อแม่ นะช่วยเหลือพี่น้องเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของอะไรอะระหว่างคำนำหน้าคือพุทธัตถะยาตัถะกับโลกัตถะเอ๊ะการกระทำแบบนี้มันกระทำกับคนใกล้ตัวใช่ปะข้อนี้ตอบข้ออะไรดีข้อนี้ตอบสองครับยาตัถะจริยาคือการกระทำตนเป็นประโยชน์ต่อญาติ พ่อแม่พี่น้องคือญาติใช่ไหมครับก็เหมือนกันครับนะคราวนี้พี่วาอธิบายอย่างนี้ครับ พุทธจริยาเนี่ยก็หมายถึงพระจริยวัตรของพระพุทธเจ้าสามประการ อย่างแรกพุทธัตถจริยาเนี่ยพูดได้ง่ายเลยนะครับเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเป็น จริยวัตรของพุทธเจ้าในการที่กระทำตนในฐานะเป็นพุทธะก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับในการที่พระองค์เนี่ยทรงแสดงธรรมโปรดกับบรรดาเวไนยสัตว์เพราะว่าเวไนยสัตว์ก็คือบรรดาพวกประชาชนทั่วไปนะครับที่มาเข้าเฝ้าส่วนญาตัตถจริยาคือทรงบำเพ็ญประโยชน์ที่ ที่ดีต่อญาตินะครับอย่างเช่นการห้ามญาติจะกระทำสงครามในการแย่งแม่น้ำกันซึ่งปรากฏอยู่ในพุทธประวัติส่วนอันที่สามโลกัตถจริยาเนี่ยอันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อโลกนะฮะโลกัตถจริยาจะเป็นประโยชน์ต่อโลกซึ่งตรงนี้หมายความว่าเป็นอารมณ์ พระพุทธจริยวัตรประจำวัน นะครับถ้าเกิดน้องอ่านพุทธประวัติเนี่ยจะพบเลยว่าตอนเช้าตอนสายบ่ายนะครับดึก แล้วก็ดึกสงัดเนี่ยพระเจ้าเนี่ยท่านทรงมีพูดง่ายเป็นรูทีนหรือ กิจวัตรประจำวันของพระองค์ท่าน นะครับว่าเวลานี้ท่านจะตื่นว่าจะต้องไปพิจารณาใครตรงนี้โปรดเทวดาตรงนี้โปรดคนที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยทรงบำเพ็ญเพียรอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยจะอยู่ในโลกัตถจริยานะครับอันเป็นประโยชน์ต่อโลกนะครับนั่นก็คือเรื่องของพุทธจริยาตอบข้อที่สองนะครับแนวนี้เริ่มมาดังนั้นตรงนี้ไม่ยากน้องสามารถเดาเอาจาก keyword ด้านหน้าได้นะครับอ่ะมาดูข้อที่สี่กันนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ออกข้อสอบอยู่บ่อยครั้งก็คือเรื่องของ หรือพระเถระในพุทธประวัติที่ ยุคพุทธกาล นะครับเวลาพูดถึงว่ายุคพุทธกาลนั่นคือยุคที่พระพุทธเจ้าท่านยังดำรงพระชนชีพอยู่นะครับคราวนี้ก็ถามว่าพระเถระ รูปใดนะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดพระธุดงค์ผู้ทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตรตอบข้ออะไรจ๊ะข้อนี้ตอบข้อที่สี่นะครับพระมหากัสสปะ นะครับ คราวนี้เรามาดูรูปอื่นบ้างนะครับองค์ที่หนึ่งพระโมคคัลลานะเนี่ยท่านจะมาเป็นเป็นคู่กับพระสารีบุตรเลย พระโมคคัลลานะจะเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายส่วนพระสารีบุตรก็จะเป็นเบื้องขวา และฮะดังนั้นสรุปอีกทีหนึ่งพระสารีบุตรเบื้องขวาพระโมคคัลลาเบื้องซ้ายและทั้งสอง รูปเนี่ยได้รับการยกย่องที่มีความเป็นเลิศด้านต่างกัน พระสารีบุตรจะเป็นเลิศทางปัญญาส่วนพระโมคคัลลาจะเป็นด้านมีฤทธิ์ นะครับจะเหมือนกับเป็นในทางอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับไม่ได้ไปต่อยตีอะไรกับใครนะครับแต่ถ้าเกิดน้องอ่านประวัติท่านในช่วงปลายก่อนที่ท่านจะนิพพานเนี่ยท่านก็โดนนักเลงลุมทำร้ายนะครับแล้วก็ เกิดการประสานร่างอะไรสักอย่างน้องไปลองหาอ่านในพุทธประวัติดูแล้วกันนะครับส่วนองค์ที่สองเนี่ยพระมหากัจจยานะเนี่ยคนไทยจะรู้จักกันในนามพระสังกัจจาย นะครับเป็นพระรูปหล่อหล่อมากนะฮะหล่อจนมีคน อยากได้เอาไปเป็นภรรยา อ่าตอนนั้นเนี่ยท่านก็เลยเหมือนตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ท่านเนี่ยอย่าได้มีรูปร่างที่ดีหรือหล่อเลยละกันท่านก็เลยเนรมิตตัวเองนะครับอันนี้ตามพุทธประวัตินะฮะก็จะเป็นการบอกว่าท่านก็เนรมิตตัวเองเนี่ยให้ให้ดูรูปร่างอ้วนนะครับ จะถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่อง นะครับจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะในการอธิบายความย่อให้พิสดารนะครับส่วนรูปที่สามในข้อที่สามเนี่ยพระอานนท์ได้รับการยกย่องเยอะมากไม่ว่าจะเป็นผู้มีทิฏฐิมีคตินะครับรวมถึงเหมือนกับเป็น คนที่จดจำพระธรรมพระวินัยอะไรได้เป๊ะที่สุดนะฮะดังนั้นเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าพระอานนท์เนี่ยท่านเป็นพุทธอุปถากพูดง่ายๆเหมือนเป็นพระเลขาของพระพุทธเจ้านะครับส่วนข้อที่สี่เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ในข้อที่สี่เนี่ยพี่บอลเสริมนิดนึงนะครับว่าพระมหากัสสปะเนี่ยนอกจากที่ท่านจะเป็นเลิศตามที่โจทย์ถามแล้วเนี่ยนะครับท่านยังถือว่า มีบทบาทสำคัญในทางพุทธศาสนาคือท่านเป็นประธานในการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วนะครับสักประมาณสามเดือนนะครับและมูลเหตุสำคัญก็คือว่าณวันนั้นเนี่ยมีพระภิกษุแก่ประมาณพูดว่าพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วเราอยากทำอะไรก็ได้นะครับเพื่อเป็นการชำระคำสอนและพระวินัยเนี่ยให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็เลยมีการเรียกนะครับพระอรหันต์เนี่ยมารวมกันซึ่งแต่ตอนนั้นก็ต้องมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับว่าพระอานนท์เนี่ยยังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับก็ต่อมาท่านก็ท่านก็ตามประวัติท่านเนี่ยนะก็คือท่านสำเร็จอรหันต์ประมาณหนึ่งวันก่อนที่จะมีการสังคายนาพระไตรปิฎกได้ซ้ำคราวนี้ตัดภาพกลับมาที่การทำสังคายนา ยุคนั้นก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่ายังไม่มีการเรียกว่าไตรปิฎกนะครับแต่จะเรียกหลักธรรมตรงนี้ว่าพรหมจรรย์หรือธรรมวินัยนะครับส่วนพระธรรมก็เป็นพระธรรมส่วนวินัยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบของพระภิกษุนะครับพระมหากัสสปะท่านจะเป็นประธานแต่คราวนี้อีกบทบาทอีกสองบุคคลที่น้องควรทราบก็คือเวลาสวดไปเรื่อยๆ ตอนนั้นไม่มีการจดเป็นตัวหนังสือนะครับก็จะมีการ พูดสวดขึ้นพร้อมกันถ้าตรงไหนเกิดติดขัดปั๊บเนี่ยถ้าเป็นส่วนพระธรรมคนที่เป็นคนไขข้อข้องใจหรือว่าเอ๊ะอะไรถูกต้องเพราะถือว่าท่านเป๊ะที่สุดเนี่ย ถ้าเป็นส่วนของพระวินัยนะครับจะเป็นพระอุบาลีส่วนถ้าเป็นด้านพระธรรมจะเป็นเรื่องของพระอานนท์นะครับและส่วนคนที่มีบทบาทในการเป็นองค์อุปถัมภ์ณเวลานั้นก็คือพระเจ้าอาชาติศัตรูนะครับพยายามจำชื่อตัวละครตัวนี้ไว้เนาะก็จะเป็นประโยชน์ในการอ่านส่วนอื่นๆด้วยนะครับเอาละครับดูข้อที่ห้านะครับวันสำคัญทางพุทธศาสนาจำไว้อีกหนึ่งข้อมาร์คข้อนี้ไว้เลยนะหนึ่งข้อที่ออกข้อสอบบ่อยมากคือเรื่องวันสำคัญศาสนาพุทธน้องรู้จักมันตั้งแต่เด็กแล้วลูกวันพระใหญ่สามวันคือสามบูชากับอีกสองวันคือเข้ากับออกพรรษาและแถมมาอีกวันหนึ่งก็คือวันอัฐมีบูชาซึ่งวันนี้คนไทยไม่มีวันหยุดนะครับวันสำคัญทางศาสนาพุทธที่องค์การสหประชาชาติหรือ United Nations ยู เอ็น เนี่ยนะครับประกาศให้เป็นวันสันติภาพโลกคือวันอะไร ไม่ว่าจะถามอะไรก็ตามที่เป็นระดับโลกเมื่อเจอเรื่องเกี่ยวกับโลกและเป็นเกี่ยวกับวันสำคัญศาสนาพุทธน้องจ๋าจำไว้ลูกออกเพียงวันเดียวคือวันวิสาขบูชาข้อนี้ตอบข้อที่สองครับส่วนวันอาสาฬหบูชาทบทวนนะครับวันนี้เราเรียกว่าวันพระสงฆ์หรือวัน พระพุทธ อย่าลืมนะครับวันนี้เป็นวันที่มีหลักธรรมเกิดขึ้นคือธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแต่ความสำคัญคือการเกิดพระภิกษุรูปแรกในศาสนาพุทธนั่นคือพระอัญญาโกณฑัญญะดวงตาเห็นธรรมนะครับวันอาสาฬหบูชาจึงจัดเป็นวันพระสงฆ์ส่วนวันมาฆบูชาพระสงฆ์มาเยอะมากแต่ความสำคัญคือวันนั้นเนี่ยเหมือนเกิดหัวใจพุทธศาสนาที่เราเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ใช่ไหมฮะทำดีละชั่วทำใจให้บริสุทธิ์นะครับเราจึงเรียกวันมาฆบูชาว่าเป็นวันพระธรรมส่วนวันอัฐมีบูชาคือวันที่ระลึกการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้านะครับโอเคครับวันนี้เอาพอหอมปากหอมคอห้าข้อก่อนนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ